งดงามมาก แม่ริต้า อุ้มท้องน้อยๆ สวมชุดไทยทำบุญวันเกิด สามสิบเก้า ปี สวยสมเป็นนางเอกในทุ่งลาเวนเดอร์จริงๆ สำหรับสาวริต้า ศรีริต้า ว่าที่คุณแม่คนใหม่ของวงการบันเทิงที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์ได้ประมาณ สี่ เดือนกว่าแล้ว อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นทายาทคนแรกของสาวริต้ากับคุณสามีกรณ์ ณรงค์เดชแล้วจ้า เชื่อว่าต้องน่ารักสุดๆอย่างแน่นอน และล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวริต้าที่อายุครบ สามสิบเก้า ปี ในปีนี้สาวริต้าเลือกจัดงานวันเกิดแบบเรียบง่าย ด้วยการควงคุณสามีไปทำบุญถวายสังฆทาน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราวรวิหาร แถมสาวริต้ายังสวมชุดไทยสุดงดงาม และยังเผยให้เห็นท้องน้อยๆอีกด้วย ซึ่งตอนนี้สาวริต้าอายุครรภ์สี่เดือนกว่าแล้ว แต่อาจจะยังเห็นท้องไม่มาก เพราะสาวริต้าเป็นคุณแม่สายฟิตออกกำลังกายบ่อยมากๆ แต่การออกกำลังกายของคุณแม่ริต้าอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญตลอด จึงไม่ต้องห่วงเรื่องจะออกแรงมากเกินไป และทำให้ตอนนี้สาวริต้าเป็นคนท้องที่หุ่นดีมากจ้า